ผมลูกค้าอยากโศกเส้นใหญ่แล้วก็มีความหนามากๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือมีความดีดด้วย มาถึงตรงนี้นะครับ มันจะดีดตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเราสั้นมากจะชี้เลยนะต้องระวัง
เรียบร้อยเลย
แต่การซอยต้องละเอียดนิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้ามาผมยาวอย่างเงี้ย ให้เราดีไซน์นะครับ ให้ดูโครงหน้าลูกค้าเนี่ย ยังไงก็หล่อครับทรงเนี้ยยกเว้นทรงนักเรียนนะครับ
โอ้
แต่อันนี้จะอาจารย์ให้ดูสองทรงก่อนนะครับ เอาทีละทรงเนาะ เป็นรองทรงต่ำจอหนา ทรงต่ำจอหนา ซึ่งก็มีคนซอยทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ซอยได้นะครับ หลักนี้นะ ซึ่งการแบ่งผมซอยก็คือหนึ่งฉีดน้ำก่อนเนาะนะครับ แบ่งหลักซอยที่เราเรียนกันกับหัวหุ่นได้เลยนะครับ จับกรรไกรนะ ดูนะ
ซึ่งน่ารัก
แบ่งผมครับ กรีดจากตรงกลางใบหูทั้งสองด้าน ไปข้างหน้าให้หมดเลย ด้านหลังนี้ยังก่อนนะ อันนี้ยังไม่ซอย เราจะซอยช่อหน้าก่อน ช่อตรงกลางตรงนี้ก่อนเลย ตรงกลาง เป็นไกด์ไลน์ทั้งหมดรอบด้านหน้า ด้านหน้าผมจะแบ่งผมเป็นสามส่วน เห็นนะครับ ตรงกลางหนึ่งและสอง สาม ขวากับซ้าย วิธีซอยยืนด้านหลังลูกค้ากรีดขึ้นมา รีดผมให้ตึงนะครับ ช่อแรก ตรงมงกุฎหรือว่าจุดสูงสุดของศีรษะลูกค้า ดูนะ ความยาวมาตรฐานก็คือสามนิ้วเราติด สามนิ้วมือเรานะครับ ติดศีรษะลูกค้าแล้วรีดเส้นผมให้ตึงขึ้นมา ดูนะ กรีดขึ้นมาให้ตึงนะครับ รีดขึ้นตรงๆเป๊ะ แล้วทำการตัดช่อแรก วางลักษณะที่เราเรียนกันนะครับ ซอย scissor เห็นไหมครับ เสร็จแล้วช่อนี้เป็นเกณฑ์แล้วนะ ดึงไปหาช่อหน้ากรีดขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วครับ อันนี้เราได้ดูหัวจริงแล้ว มันจะชัดเจนขึ้น เห็นเทียนไหมครับ ซอยเท่าเกณฑ์เลยครับพี่ สร้างไกด์ให้ได้ก่อน เสร็จปุ๊บ อ่ะ กรีดช่อที่เราซอยไปทิ้งมา ช่อต่อมายังเหลืออยู่ เพื่อเป็นฐานในการจับช่อไล่ไปหาด้านหน้าครับ เห็นไหมครับ วัดกันฐานต่อฐานที่สำคัญโคนผมต้องตึงนะ ไม่ใช่หวีเป็นก้อนขึ้นมานะครับเนี่ย กรีดขึ้นมาเนี่ย มาหาฐานเหมือนเดิม มองเห็นฐานนะ นะครับ ไล่ขึ้นตรงๆ มันจะซอยไล่ไปข้างหน้านะครับ โอ้ผมก็ยาวมาก ตรงก็ได้ครับผม โอเค
ไม่ตัดหลายเดือนแล้วจัน
<laughs> นะครับ ซอยไล่ไปด้านหน้าเหมือนเดิมครับ ดูไกด์ตลอด ไกด์ก็คือช่อที่เราซอยวัดกันฐานต่อฐานจากตรงกลางไปถึงด้านหน้า ครับ ยกขึ้นมาวัด ลูกค้าบอกสั้นแล้วก็สี่สิบห้าองศาไปด้านหน้า คือช่อสุดท้ายในการตัดซอย เสร็จปุ๊บ ช่อแรกเห็นไหมครับ นี่คือช่อที่หนึ่ง อันนี้คือเป็น guideline ของด้านหน้าทั้งหมด เสร็จแล้วด้านข้างอยู่ด้านขวาก่อนนะครับ ดูการนอนของเส้นผมลูกค้านอนไปด้านหน้าเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็กรีดจากด้านบนลงมาเลยครับ แบ่งลักษณะแบ่งเค้กลงด้านข้าง กรีดลงมาเลย ทีละหนึ่งนิ้วนะครับ อย่าให้ช่อเยอะ อย่าให้ช่อหนาเกิน เห็นไกลไหม เห็นนะ โค้งมือลงมาสี่สิบห้าองศาตามรูปศีรษะครับ ตัดไล่ลงด้านล่าง เห็นไหมครับ กรีดลงด้านล่าง มันจะตัดง่ายกว่าหัวหุ่นเนาะ หัวหุ่นมันจะวิ่งหนีผมนะ กรรไกรอ่ะ มันกลัวฟันมันหมด เห็นไหมครับ จนมาสุดด้านล่างเลยครับ ด้านล่าง ทีละช่อนะครับ แล้วก็กรีดลงมาเหมือนเดิมครับ แบ่งเค้กลงมา ตามแนวนอนของผม โค้งลงมือ โค้งมือลงมาตามรูปศีรษะลูกค้า ซอยลักษณะคว่ำมือนะครับ กรีดไล่ลงด้านล่างเหมือนเดิม จนถึงช่อหน้าครับ ช่อสุดท้ายด้านหน้า ต้องระวังนะช่อนี้นะ เพราะว่าผมลูกค้าจะมีน้อยเดียว บางทีช่างบอกว่าไอ้อะไรนะ ทำไมไม่มีผมหนีบลงมาอีก
กลับ
ชี้เลยนะตรงเนี้ยเนี่ยต้องระวังนะครับเนี่ยต้องดู
เท่าที่มี
ตัดเท่าที่คีบได้ครับนะ
ที่
ครับ
ที่กันชี้ชี้ออกมา
ใช่ครับ ไม่ใช่ที่มันอยู่เนาะเหนือมือเราเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่มันอ่าเลยไกด์อ่ะ guideline คือที่เราตัดครั้งแรกเนี่ยไล่ลงมานะครับ ผมจะไล่ลงข้างหน้า เสร็จแล้วฝั่งนี้เรามายืนด้านนี้ครับ มายืนด้านซ้ายของลูกค้าแล้วนะเนี่ยด้านหน้า
จานเก้าอี้ไม่ไม่หมุนหัวโซ่
ดูในกระจกเนาะโอเค ยืนด้านซ้ายของลูกค้า แล้วก็กรีดลงด้านล่างเหมือนเดิมทาเค้กลงมานะครับ ดูตรงนี้นะกรีดตรงนี้ดูเห็น guideline ไหมครับ ไกด์อยู่นี่นี่นี่เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นเนาะโอเค ระยะห่างก็ประมาณหนึ่งนิ้วเหมือนเดิมครับซอยไล่ลงด้านล่างกรีดลงมาด้านล่างนะครับ เห็นไหมลงด้านล่าง จนสุด ผมด้านล่าง เสร็จช่อนี้เสร็จปุ๊บอ่ะช่อต่อมากรีดลงมาเหมือนเดิมครับ เห็นไหมแบ่งลงมาเอาช่อที่เราตัดครั้งแรกเป็นไกด์มาวัด ทันอยู่นะ ทันนะครับกรีดมาเนี่ยโน้มมาดึงมาเห็นไกลไหมเอ่ยนะนะเห็นไหมครับ เราก็ตัดไล่ลงมา ไล่ลงจนถึงช่อหน้า ทีละช่อครับ ไล่ลงมา วัดลงมา จนถึงช่อหน้าครับ ลงขึ้นไปเห็นไหมนิดเดียว ก็ตัดนิดเดียว อยากตัดเยอะก็สั้น อันนี้คือข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คไล่อีกทีหนึ่งนะอันนี้ด้านหน้าเสร็จแล้ว ด้านหลังครับทีนี้ ด้านหลังเรามายืนไหล่ซ้ายของลูกค้า ยืนไหล่ซ้ายนะ ให้ให้ให้ในแบบเราหันหน้าออกนู้นได้ไหม ทางนี้ครับหันทางนี้
ยิ่งมาเถอะ
ม้วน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 โอเคเห็นไหมอีกรอบหนึ่งนะ
หมุนหมุนอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งครับทางนู้นหันหน้าหาเก้าอี้ <laughs> รถร้านเรามีออโต้โอเคจำเลยนะเยี่ยม
เก้าอี้ไม่หมุนเราต้องหมุนเอง
ยืนไหล่ซ้ายลูกค้านะครับยืนไหล่ซ้ายแล้วกรีดตรงกลางลงมาอันนี้คือซอยด้านหลังนะ
ไปไหนอะ
ครับไปฝั่งโน้นจ้ะ
แป๊บนึง
ต้องกรีดลงตรงกลางเนี่ยนะครับจนถึงขอบผมด้านล่าง
กล้องงง
นะครับช่อที่หนึ่ง
ระวังการร้อน
และช่อที่สองก็คือมุม ด้านขวานี่คือช่อที่สอง
ร้อนอยู่นะ
ฝั่งที่สามคือซ้าย เห็นไหมครับช่อแรกลงมาเลยครับเนี่ยตั้งขึ้นมาสี่สิบห้าองศาเลยนะกรีดผมให้ตึงครับผมโน้มออกมา เห็นไกด์ไหมเอ่ย นะครับเนี่ยเอาช่อตรงกลางที่เราตัดเป็นไกด์ไล่ลงมานะครับโน้มออกแล้วตัดไล่ลงครับเหมือนเดิม เอาปลายกรรไกรวางที่ นิ้วกลาง อันนี้มันจะเซฟช่าง อย่าอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ ตึ๊บข้างบนเนี่ย
เจาะนิ้วตัวเอง
นะครับกรีดลงด้านล่างเลยนะแบ่งลงมาด้านล่างครับ กรีดผมลงไป ไล่ลงมา เสร็จละ ช่อต่อมากรีดฝั่งนี้เข้ามาเชื่อมครับเนี่ย วางเข้ามาเป็นลักษณะตัว วี แล้วทีนี้เห็นไหมครับไกด์ข้างบนซอยไล่ขึ้นไป ลงด้านล่างครับ นิดเดียว เป็นรูปตัว วี นะครับ ลักษณะนี้ จนสุดผมด้านข้าง มีนิดเดียวก็ตัดนิดเดียว แล้วมาข้างนี้ต่อเนื่องเชื่อมไปฝั่งโน้นเหมือนเดิม กรีดเป็นแนวเฉียงนะครับ โน้มออกปึ๊บนะครับ ตัดไป ไล่ไป โน้มออกเห็นไหมครับมันจะเชื่อมต่อเนื่องลงไปถึงด้านล่างเลย
ใช่ มันก็จะสวย
กรีดลงมา
ยิ่งบอกอยากสวยจะสวย
ผมนี้เอาไปแข่งสวยมากเลยเนี่ยเวลาเซ็ตเซ็ตสวย
จานติดต่อไม่พอ
อาจารย์เลิกแข่งแล้ว เหนื่อย จะให้ลูกศิษย์แข่งอยู่เนี่ย เสร็จแล้วด้านหลัง หลังจากนั้นครับอ่ะเราหวีดูอ่ะเช็คผมเลยเนี่ยหวีกรีดขึ้นมาทั้งหมดเลยดูเช็คดูเห็นไหมตรงไหนที่ยังไม่เสมอกันมันจะเห็นเห็นไหม แล้วก็ซอยไล่เลยกรีดไล่
ออกแค่ตรงที่มันชี้
เช็คไล่ ที่มันเกินนะครับเวลาหวีผมจะได้ไม่เป็นก้อนเห็นไหมมันจะไล่กันมาให้หมดเลย นะครับ รู้สึกว่าแสบตานะครับตอนนี้ ย้อนแสง
ไอ้ไม้
พยายาม
ไอ้เนี่ย
อืม
พยายามจะปิดอยู่แต่มัน
นะครับซอยไล่
ไม่งั้นต้องเอาผ้ามาปิดให้
หลังจากนั้น อ่ะมาดูจอนหันทางเดิมครับผม
หมุนไปหมุนมา
โอเคตรงนี้พอแล้วพอแล้วนะครับ นี่ตามมาตามมา
อ่า ช่างกล้องไป
หลังจากนั้นนะครับตรงจรปฏิบัติเช่นไร ทรงนี้ ไม่ต้องใช้ปัตตาเลี่ยนเลยยังได้นะครับ
ใช้กรรไกร
ใช้กรรไกรก็ได้ ดูนะ หวีลงมา ลูกค้าบอกจอหนาใช่ไหม แล้วก็เล็มตรงนี้ไปครับทัดหูลงไปเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นหูลูกค้าอยู่นะ อย่าไปหนีบหูลูกค้านะยุ้ยนะ
<laughs> เอาไว้อยู่
ลงไปให้เป็นรูปจอน แต่งจอนนิดเดียว ไล่ขึ้นมาค่อยๆคว้านตามผมที่มันเป็นไรๆออกมาตรงไอ้ เขาเรียกอะไรนะตีนผมนะครับ
อ่ะ
อย่าให้มันเลยหูนะครับทัดหูไว้เลย จอนก็แต่งนิดหนึ่ง ถ้าจอนหนา ไม่บางนะจอนหนาถูกป่ะ มันจะมีจอนแบบจอนยาวและจอนสั้น อันนี้คือจอนยาวก็ประมาณนี้ ตัดตรงนี้ตรงได้เลยตรงติ่งหูเนี่ยนะครับไปหาโหนกแก้มตัดประมาณนี้ จอนหนาอันนี้จะเป็นแฟชั่นหน่อยนะนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ กันจากนี่เลย สมมุติว่าอันนี้วัยรุ่นเขาจะไว้ประมาณนี้
อ่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
มือ
ตัดนี้เลยครับ
แคบ
ตรงเนี้ย เอาออกเลยตรงเนี้ยสมมุติ
อันนี้ไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว
ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอันนี้ผู้ใหญ่ เห็นไหมครับจะเป็นรูปจรประมาณนี้ ทรงต่ำ
แฟนบอกว่าเอี่ยงวะ
จรหนาจรอยู่ลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังทีนี้ก็คว้านนะครับกันเล็มเลยครับทีนี้เล็มเล็มแต่งตีนผม หวีลงมานะครับเช็คผมดูนะครับมันเลยขอบใช่ไหมแล้วก็กันออกครับ ใช้กรรไกรก็ได้หรือปัตตาเลี่ยนจิกลงก็ได้เช่นกัน เห็นไหมครับ
ถ้ามันเป็นนี่
ด้านข้างแต่งหวีลงมาเงี้ยหวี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 ผมมาทางนี้นะ หวีนี้เสร็จเนี่ยมันเกินเห็นไหมครับ ทำไงดึงออกตัดลงมาเหมือนเดิมครับ คว้านหูออก
ตัดออกแค่นี้หน้ายังสว่างเลย
หืม
ตัดออก
อะไรนะครับ
ถ้าตัดผมออกนิดเดียวหน้าสว่างขึ้นเยอะเลย
หล่อข้างเดียวพอ
หล่อข้างเดียว
ข้างโน้นปล่อยให้ยุ้ยตัด
เอ็นดูอ่ะจานสงสารเขาเถอะ
เสร็จนะครับด้านนี้เสร็จปุ๊บอ่ะมาดูด้านหลังท้ายทอยครับทีนี้
ไม่ใช่จะรอเยอะไป
ท้ายทอย
เดี๋ยวรอเยอะใช่ไหมหนูจะเดือดร้อนใช่ไหม
ตรงนี้นะครับต้นคอเลยนะ ตรงกลางก่อนเลยครับตัดตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ซอยไปฝั่งโน้นครับให้ไปเชื่อมกัน
นี่จะยอมไม่
ให้มีลักษณะเป็นตัวยูนะไม่เอาเป็นเหลี่ยม
ทรงฮาวาน่า
หักมุม ด้านนี้เหมือนกัน
คือสั้นกว่านี้นะคมกว่านี้หน้าหน้าก็จะคมกว่านี้เยอะ
มันมันได้หลากหลายไง
ได้หลายทรงครับเดี๋ยวได้ดูหลายทรงเนี่ยหัวนี้
เอาเอาไปไหน
แล้วจบที่ตรงนักเรียน
ยุย
ร้องไห้
กลับบ้าน
ไม่มาอีกเลย โกรธ จะหลอกฉันมาเชื่อใช่ไหม
เสร็จแล้วนะครับด้านหลังมาดูจอนฝั่งนี้ครับเหมือนกันนะ จอนหนาใช่ไหมตรงนี้หนาแล้วก็ยกบางขึ้นโทษนะครับ ยกขึ้นมาเล็มออก
เจ๊จับไว้เดี๋ยวจานเวียนหัวได้
เสร็จแล้ว จอนอยู่ข้างนี้เท่ากันใช่ไหมครับ ตรงโหนกแก้มกับครึ่งใบหูตัดเลย ขวาน ขวานข้างหูนะครับอย่าให้สูงเหนือใบหูนะถ้าสูงมันจะเป็นผมแหว่งไปเลยนะ
อันนี้ไม่ต้องให้ถึงตีนผมใช่ไหมอาจารย์
ไม่ถึงครับให้ให้ทัดหูเลยครับพี่เห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้
กันขอบ
กันเล็มกันแต่ง
กันเล็มกันแต่ง
ใช่ครับ แล้วแต่งขอบผม ให้เป็นทรง
ขึ้นจากการตัดผมเพราะว่ามันตัวดี
อืม
ชาวบ้านเขาชอบตัด
สมัยก่อนพวกนักการเมืองครับเขาจะตัดกัน
เขามาดักตีน
เป็นทรงนักการเมือง
ใช่แล้ว
นักการเมืองพวกข้าราชการ
ทรงอบต
ท่านชวน
ราชการชอบตัด
จะตัด อันนี้แต่งจรเห็นไหมครับ ติดลงไปเลย ลูกค้าต่างชาติก็ตัดเยอะนะตรงนี้นะ ฝรั่งบางทีเขาก็ไม่ชอบปัตตาเลี่ยนใช่ไหม
ฝรั่งญี่ปุ่น
ประมาณนี้นะครับ
ที่คุณอยู่
นิดนึงครับ เห็นไหม ดูจอนให้เสมอกัน
เนี่ยหล่อขึ้นเยอะเลย
ตากล้องเราทันไหม ทันอยู่ใช่ไหม
พี่นุ้ยใจเย็นนะ พี่นุ้ยหงายท้องตึม
กล้องยืนดูทางไป
เป็นความกดดัน
เออ
สี่จุดหนึ่งเคของคน
หลังจากนั้นก็มีดโกน กันตรงนี้แต่งขอบผมไหลผมทั้งหมดเลย นะครับอันนี้ทรงนี้เราจะได้ทั้งหนึ่งหลักการซอยสองกันขอบ ทรงสมัยก่อนเขาเรียกกันเล็มกันแต่ง แต่ถ้าทรงมาตรฐานคือรองทรงต่ำจอหนานะครับข้างหลังก็จะหนานะเนี่ย กันให้กลมโค้งเข้ากรอบทรง
เป็นตัว
ประมาณนี้ โอเค